เอาละครับผมสำหรับใครที่ใช้แอร์เคลื่อนที่ไทโปตัวนี้อยู่นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าอ่านไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สิ่งที่ควรรู้นะครับ อันนี้คือสำคัญมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ห้าพัน BTU เจ็ดพัน BTU เก้าพัน BTU นะครับแอร์รุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับจำเป็นจะต้องปล่อยน้ำทิ้งนะครับผมเรามาดูข้างหลังกันนิดนึง อ่าเห็นกันไหมครับ อันนี้คือจุดที่เราต้องปล่อยน้ำทิ้งนะครับ เวลาเราเปิดคอมเอยเวลาเราเปิดแอร์ทำงานอย่างเงี้ย คือเราจำเป็นต้องปล่อยน้ำทิ้งตลอดเวลานะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ปล่อยน้ำทิ้ง น้ำมันจะล้นออกมา หรือมันน้ำจะเต็มแอร์มันจะตัดการทำงานมันจะดับไปนั่นเองนะครับ ผมแนะนำว่าจะต้องปล่อยน้ำทิ้งนะครับผม ไม่อย่างนั้นท่านผู้ชมก็จะเจอปัญหาแอร์ดับอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งแอร์ยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับ มันไม่มีระบบระบายน้ำในตัวเหมือนแอร์ที่ผมใช้นะ คือมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งก็คอมเมนต์มานะครับ บอกว่าน้ำมันเต็มบ่อยเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งผมเราลองไปดูแล้ว ก็คือแอร์รุ่นนี้มันจะต้องต่อน้ำทิ้งตลอดเวลาครับผม คล้ายๆกับแอร์บ้านนะ ถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกนะครับ คือแอร์บ้านมันต้องแบบปล่อยน้ำทิ้งออกตลอดเวลาใช่ปะอ่าตรงนี้มันจะมีจุดเดียวเห็นปะก็คือจุดนี้จะเป็นจุดเดียวก็คือต้องเอาสายยางมาต่อตรงนี้ แล้วก็ปล่อยมันออกไปห้องน้ำหรือว่าตรงระเบียงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ของท่านผู้ชมนะครับ หาสายยางแบบมาต่อนะครับ ออกไปยาวๆประมาณนี้นะครับ ไว้ ก็ถ้าเกิดออกไปต่อแล้วมันก็จะช่วยได้ครับ ออกอ่าคอมแอร์หรือว่าแอร์มันก็จะทำงานของมันไปเหมือนกับแอร์บ้านนั่นเองนะครับผม แต่ว่ารุ่นของผมมันจะมีจุดตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ก็คือแบบน้ำจะลงมาปุ๊บมาระบาย มันจะมาระบายของมันในตัวของมันอ่ะอ่าแล้วเหยออกไปเองนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีนะครับ ราคาก็ถูกนะ ราคาก็จะประมาณนี้ ถามว่ามันไม่มีแบบนี้มันดีหรือเปล่านะครับ เออมัน จะบอกว่ามันดีหรือเปล่ามันก็ ไม่ถือว่าดีที่สุดนะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีระบบระบายน้ำในตัวใช่ไหมครับ ข้อดีของมันเลย คือมันจะประหยัดค่าไฟขึ้น แล้วก็ทำให้แอร์เราอ่ะมันเย็นขึ้นนะครับ คอมแอร์หรือตรงคอยล์ร้อนอ่ะมันจะไม่ทำงานหนักนั่นเองนะครับผม เพราะว่าน้ำอ่ะจากที่มันลงตรงนี้เย็นๆมาใช่ใช่ไหมครับ มันก็จะมาผ่านตรงคอยล์ร้อน พอผ่านตรงนี้เสร็จปุ๊บอ่า ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยร้อนมาก อ่าแอร์มันจะได้ไม่ทำงานหนัก พูดติดๆขัดๆอะไรวะเนี่ย <laughs> มันก็จะประมาณนี้นะครับ ข้อดีของมันนะ ส่วนข้อเสียนะครับก็ ถ้าเกิดมอเตอร์มันพังอะไรประมาณเนี้ย มันจะทำให้แอร์เราอ่ะ มันตัดบ่อยขึ้นอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ข้อเสียก็จะประมาณนี้แหละ หลายคนอาจจะเจอข้อเสียข้อนี้เยอะมาก คือแบบซื้อมาปุ๊บบางครั้งน้ำเต็มบางครั้งน้ำล้นอะไรประมาณนี้แน่นอนนะสำหรับอ่ามอเตอร์ปั่นน้ำมันเสียนะครับ แต่ของผมใช้มาสามปีแล้วก็ยังไม่เสียนะยังใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่าสำหรับใครที่ใช้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่ก็ลองไปเช็คกันดูนะครับ แนะนำว่าให้ไปต่อนะครับ ต่อน้ำทิ้งออกได้เลย เพราะว่ามันไม่มีระบบระบายน้ำในตัวนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เนี่ยรุ่นนี้เลยนะ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับ แล้วก็เราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ